สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ดาวอาทิตย์จะย้ายจากราศีตุลมาที่ราศีพิจิกนะคะ ในคลิปนี้เป็นของชาวราศีสิงห์ เดี๋ยวมาดูว่าย้ายแล้วจะมีผลอย่างไรบ้างกับชาวราศีสิงห์นะคะ มาดูกัน วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวอาทิตย์จะย้ายจากราศีตุลมาที่ราศีพิจิก อยู่ที่พิจิกเนี่ยจนถึงที่ สิบหก ธันวาคม สิบหก ธันวาคมเนี่ย เอ่อ ดาวอาทิตย์คุณเนี่ยอยู่ในราศีพิจิก ซึ่งราศีพิจิกเนี่ยเขามีดาวเจ้าเรือนคือดาวอังคาร อาทิตย์อยู่ในเรือนอังคารเนี่ยเขาเรียกคู่อุบัติเหตุคู่ขัดแย้งนะคะ เราก็รู้ว่า ของคุณเนี่ยดาวอาทิตย์เป็นเรื่องอะไร ดาวอาทิตย์เป็นตัวตนตัวแทนของคุณเองเลย มาอยู่ในเรือนพันธุ แสดงว่าตนุพันธุคุณจะต้องอยู่บ้านแหละ รักบ้าน รักครอบครัว อาจจะไปไหนไม่ไกลบ้านก็ได้ค่ะ หรืออาจจะมีการเขาเรียกว่าเอ่อบางคนน่ะชอบสะสมของเก่าก็ได้นะ หรืออยู่บ้านจัดแจงบ้านทำความสะอาดบ้านมองได้หมด หรือบางคนเนี่ยบางทีอ่ะอาจต้องการสร้างความมั่นคงให้เกิดขึ้นกับในครอบครัวก็ได้ ชอบคิดจะทำโปรเจกต์นู้นโปรเจกต์นี้ต่างๆก็ได้เหมือนกันนะ มองตรงนี้เพราะว่าคนที่สร้างความมั่นคงเกิดขึ้นในครอบครัวเนี่ยอาจจะต้องการอยากจะมีเอ่อซื้อบ้าน ซื้อรถ ซื้อที่ดินให้ครอบครัวก็ได้นะคะ แต่ให้ดูว่าแต่ละคนเนี่ยความต้องการของคุณคืออะไร แต่เพียงว่าทีเนี้ยอยู่ในเรือนคู่อุบัติเหตุคู่ขัดแย้ง ก็มองว่าอย่าเพิ่งใจร้อนให้ใจเย็นๆก่อน เพราะบางคนเนี่ยถ้าซื้อเนี่ยอาจจะได้สิ่งที่ไม่สมบูรณ์แบบก็ได้ หรือได้มาแล้วเนี่ยอย่างเช่นบางคนจะซื้อรถอ่าคุณอาจจะซื้อรถมือสองก็ได้ หรือรถเนี่ยซื้อแล้วเนี่ยมือสองบางทีอ่ะอาจจะมีการย้อมแมวไหมเออถ้าใครจะซื้ออย่าเพิ่งซื้อรอให้ดาวอาทิตย์ย้ายก่อนหลังวันที่สิบหกเนี่ยนะคิดว่าอ่าคุณอาจจะได้สิ่งที่ดีกว่านั้นก็ได้นะคะ อันนี้คือต้องดูนะ และต้องระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุในบ้าน คือเรื่องอะไรล่ะ อุบัติเหตุในบ้านเนี่ยเราก็มองอย่างนี้ว่าเออในเรื่องของฟืนไฟอ่าปลั๊กไฟเราเนี่ยมันเก่าไปไหมเก่าแล้วก็ซ่อมแซมนิดนึง หรือตัวเราเองเนี่ยทำอะไรเนี่ยก็เรียกว่าจะจับปลั๊กไฟจากอะไรมือเราให้มันแห้งก่อนนะ ต้องระมัดระวังหนึ่ง หรือแม้การลื่นหกล้มในบ้านก็ได้ มันก็เป็นไปได้ หรือการใช้ของมีคมมีดบาดมืออ่าเหยียบเศษแก้วอะไรก็ได้ อันนี้คือมันเป็นก็อาจต้องระมัดระวังนิดนึง เพราะว่าอะไรอ่ะ ด้วยความเป็นคนที่ใจร้อนด้วยไง ราศีสิงห์ต้องบอกก่อนนะ ความใจร้อนของแต่ละคนเนี่ย มันไม่เหมือนกันนะ ก็ต้องดูที่พื้นเดิมคุณกับพื้น เอ่อ เขาเรียกว่ารอบอายุอีกว่า รอบอายุคุณน่ะ เป็น เอ่อ ดาวอาทิตย์เนี่ย เป็นยังไงบ้าง พื้นเดิม ดาวอาทิตย์เราอยู่ตำแหน่งไหน ยังไง อ่า เพราะว่าอย่างบางคนเนี่ย บางคนดาวอาทิตย์เนี่ย ถ้าพื้นเดิมไม่เด่นเนี่ย ก็อาจจะไม่ค่อยมีความใจร้อนอ่ะ ไม่ค่อยมี มี มีแต่อาจจะน้อย แต่ทีนี้ก็ให้ระมัดระวังนี่แหละ เพราะว่าสิ่งต่างๆน่าจะเกิดจากคือตัวเองเป็นคนทำ แม้กระทั่งความคิดเห็นในครอบครัวคุณเอง ความใจร้อนของคุณหรือความดุ เพราะว่าราศีสิงห์คือราชสีห์ไง ก็จะคอยดุกับคนอื่นเขาอะ เรารู้ว่าถ้าเราเป็นคนดุในบ้านอะนะ เราก็ซอฟต์ลงมาหน่อย หรือบางคนขี้หงุดหงิดอีก บ่นเก่งอีก เห็นไหม อันนี้อยู่ที่ตัวคุณเลย ตัวคุณน่ะเดินอยู่ในบ้านเนี่ย คุณจะทำยังไงอะ เพื่อในให้ในบ้านคุณอะ มีความสงบสุขนะคะ ทุกอย่างเกิดจากตัวคุณนะ ถ้ามันมีอะไรที่ทำให้คุณเห็นหงุดหงิด บ้านไม่เรียบร้อย บ้านไม่สะอาด ไม่ต้องบ่นค่ะ เก็บเองเลย อันนี้คือต้องดูที่สถานการณ์ของแต่ละคนนะ ว่าจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้น แต่เพียงว่าทุกอย่างเกิดจากตัวคุณหมด ก็ให้คุณใจเย็นๆละกัน ก็ต้องมาดูของ เอ่อ สถานการณ์แต่ละคนนะ เราไปปรับเปลี่ยนกันดูค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ก็มีคลิปหน้า ก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิปกดติดตาม กดแชร์ต่างๆ ก็ขอทุกคนพบแต่ความดีมีความทุกข์นะคะ ขอบคุณค่ะ